สวัสดีค่ะ ดวงความรักรายสัปดาห์ของคนเกิดวันเสาร์มาแล้วนะจ๊ะ รอบนี้ก็จะกินระยะเวลาวันที่ 6-12 กุมภาพันธ์นะ ก่อนวาเลนไทน์ซะด้วย งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าความรัก ของคนที่เกิดวันเสาร์สัปดาห์นี้มีแนวโน้มเป็นอย่างไรกันบ้าง ดีไม่ดีปังไม่ปังต้องระวังอะไรเป็นพิเศษไหม หรือจะมีเหตุอะไรให้คุณดีใจเสียใจอะไรอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า โอเค แล้วก็คลิปความรักจะแยกให้เป็น 3 แบบก็คือคนโสด คนมีคู่คือแบบว่าคบหากันแล้วอะไรแบบเนี้ยนะ แล้วก็คนที่สร้างครอบครัวแล้วแต่งงานแล้ว เป็นกิจจลักษณะจะแยกกันเป็น 3 ประเภท 3 แบบนี้ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เริ่มจากคนโสดก่อนเนาะ ขอเริ่มที่คนโสดก่อนนะ ใบนี้เลยละกัน คนโสดเป็นยังไงบ้าง ต้องใบนี้นี่แหละ อยู่ติดๆกันเลย คนโสด ถ้าหากช่วงต้นสัปดาห์ก็ยังไม่มีอะไร จะมีความเหงา ความเศร้า ความอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะจ๊ะ ยังไม่ค่อยมีใครแวะเวียนผ่านเข้ามา หรือบางคนอาจจะเพิ่งโสดด้วยซ้ำไป แบบว่า เพิ่งเลิกกับคนรัก หรือมันมีเหตุให้ต้องแยกจากกันอะไรเงี้ย บางอย่าง หรือละทิ้งแยกจากกัน เพิ่งโสด อะไรแบบนี้ด้วยนะ แต่ไม่เป็นไรนะ แต่บางคนก็โสดอยู่แล้ว มันจะมีความรู้สึกเหงาเศร้า ซึมซึมอะไรอาวรณ์อยู่ในความรู้สึกอยู่ในอารมณ์ของตัวเองอะไรแบบเนี้ย ในช่วงต้นสัปดาห์นะ แต่พอช่วงกลางสัปดาห์เริ่มสดใสขึ้นมาแล้ว ความรักอาจจะมีใครแวะเวียนเข้ามาหรือตัวเองเนี่ยสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้ว คือโสดแบบสบายอกสบายใจเริ่มดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย แต่เท่าที่ดูจากหน้าไพ่โดยรวมทั้งหมดนะ มันจะต้องมีคนเข้ามา มันมีคนเข้ามาแน่ๆ แล้วเขาจะเข้ามาในช่วงที่คุณกำลังแบบ กำลังย่ำแย่ กำลังซึมเศร้าเหงาหงอย มาอยู่เป็นเพื่อน คนคนนั้นเนี่ย ไพ่ไม่ได้เจาะจงว่าอนาคตจะได้คบหาอะไรกันหรือเปล่า เพียงแต่บอกว่าในช่วงที่คุณโสดเนี่ย ก็ยังมีเพื่อนที่คอยแบบประคับประคองดูแลอยู่เป็นเพื่อนคุณอยู่นะ เป็นเพื่อนที่แบบเป็นเพื่อนจริง เป็นเพื่อนแท้ เป็นคนที่แบบว่า คอยหนุนคุณอยู่มีแบบผ่านไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งความสัมพันธ์แบบเนี้ยมันมีสิทธิ์ต่อยอดไปเป็นความรัก ได้ ความรักแบบว่าคบกันเป็นคู่กันได้ ถ้าหากสามารถผ่านทุกข์ผ่านสุขอยู่ คล้ายๆแบบอยู่ช่วยเหลือให้คำแนะนำหรือว่าอยู่เพื่อช่วยหนุนให้คุณรู้สึกผ่านช่วงเวลา ความเศร้าความอะไรต่อมีอะไรไปได้ ผ่านปัญหาไปได้อะ คนคนนี้น่าสนใจนะ มองไว้หน่อยถ้าหากเกิดตอนนี้ยังไม่ได้เป็นอะไรมากกว่าเพื่อนก็ดูไว้นิดนึง ถ้าเผื่ออนาคตความสัมพันธ์มันอาจจะมีพัฒนาได้ ก็เลือกคนที่เขาสามารถอยู่กับคุณยามที่คุณทุกข์ที่สุดได้ ช่วยประคับประคองบางทีเป็นไหล่ให้คุณซบ เป็นคนให้คำแนะนำ หรือว่าเป็นคนที่ช่วยแบบโอเคให้กำลังใจฉุดดึงคุณขึ้นมาให้แบบ จากการจมความเศร้าทั้งหลายทั้งปวงอะไรอย่างเงี้ยคนคนนี้น่าสนใจนะลองดูพิจารณาไว้นิดนึงนะ โอเคนี่สำหรับคนโสดนะแอบเปิดอีกไพ่หนึ่งใบหนึ่งเดี๋ยวคุณก็เข้มแข็งแล้วเดี๋ยวคุณก็ดีขึ้นนะหากใครที่เศร้าๆอยู่นะหรือแบบรู้สึกเหงาหงอยเดี๋ยวความเศร้าความเหงานี่ผ่านไป ไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงนะโอเค อันนี้คนโสดผ่านไปแล้วเราไปดูคนที่เป็นแฟนกันแล้วบ้างดีกว่าแบบว่ามีคู่แล้วแต่ว่ายังอาจจะยังไม่ได้แต่งงานไม่ได้ตกลงปรงใจแต่งงานหรือว่ายังไม่ได้สร้างครอบครัวร่วมกันยังไม่ได้มีลูกยังไม่ได้สร้างครอบครัวยังไม่ได้แต่งงานนะอันนี้แบบแค่ตกลงคบกันเฉยๆดูใจกันอะไรเงี้ย มา ใบนี้เลย เอาไม่ออกมาสิคะใบนี้แหละ โอ้โฮ ช่วงนี้นะต่างฝ่ายต่างมีความเป็นตัวของตัวเองสูงมากแล้วก็เอาจริงนะ มีการ ช่วยกันออกความคิดเห็น ช่วยกันตัดสินใจในเรื่องบางอย่างที่สำคัญด้วยนะคนที่คบหากันแล้วในช่วงนี้คนที่เกิดวันเสาร์นะจ๊ะ รู้สึกว่าจะมีเรื่องอะไรบางอย่างที่ค่อนข้างสำคัญเนี่ยเข้ามาและทำให้คุณสองคนเนี่ยต้อง รวมพลังรวมแรงใจกันตัดสินใจเลือกอะไรบางอย่างที่มันเป็นค่อนข้างสำคัญในชีวิตหรือบางคนมีมาขอความช่วยเหลือจากคุณทั้งคู่ ไม่รู้เรื่องอะไรเหมือนกันแต่ว่าคุณจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับการตัดสินใจอะไรบางอย่างที่ค่อนข้างสำคัญพอสมควรเลยนะจ๊ะ มีมาเกี่ยวข้องอะไรแบบนี้เกี่ยวกับการตัดสินใจ แล้วก็ช่วยแบบทำให้ มั่นใจนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าถามว่าไพ่ดีไหมไพ่ค่อนข้างดีไพ่ค่อนข้างดีตลอดทั้งสัปดาห์เลยโดยเฉพาะช่วงปลายสัปดาห์เนี่ยความรักแบบ โอ้โห มีความสุขร่วมกันน่ะชวนกันไปกินไปเที่ยวเลยด้วยซ้ำไปแฮปปี้มีความสุขมากๆนะแต่ว่าพอผ่านสัปดาห์นี้ไปเนี่ยเหมือนจะมีปัญหาเข้ามารุมเร้าระหว่างคู่ของคุณนะเตรียมตัวเตรียมใจรับดีๆนะแต่ไม่ต้องห่วงปัญหามันมาแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวมันก็ผ่านแหละ แต่มันมีปัญหาเข้ามาแน่นอนสารพัดสารพันร้อยแปดพันเก้าทำให้คุณทั้งคู่ปวดหัวไปเลยคือมันปัญหามันไม่ได้มาจากคุณสองคนนะปัญหามันมาจากภายนอกแล้วเข้ามากระทบคุณสองคนน่ะแล้วก็กระทบความสัมพันธ์ของคุณสองคนด้วยแต่ด้วยความที่แบบ เหมือน มันมีความมั่นใจอะไรบางอย่างต่อกันน่ะมันจูงมือผ่านไปได้มันฝ่าไปได้แฮะ มันผ่านไปได้แล้วเดี๋ยวก็กลับมาสดใสแล้วความรักก็กลับมาสดใสแล้วปัญหาอะไรมันก็คลี่คลายไปแล้วเพราะฉะนั้นไม่เป็นไรนะจ๊ะปัญหามันก็เข้ามาเป็นปกติอ่ะ ก็ถ้าหากรักกันก็ช่วยกันจูงมือกันไปแก้ไขกันไปนั่นเองนะจ๊ะ โอเคต่อไปไปต่อสำหรับคนที่สร้างครอบครัวแล้วคนที่แต่งงานแล้วหรือบางคนก็มีลูกด้วยกันแล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวมาดูซิว่าความรักช่วงนี้โอเคหรือเปล่า แฮปปี้มีความสุขก็จะแอบวุ่นวายกันนิดนึงช่วงนี้ ก็อาจจะพูดตรงๆนะ เหมือน <laughs> พ่อแง่ไม่งอนลิ้นกับฟันอยู่นิดนึงอะช่วงเนี้ยแต่ถามว่าจริงจังไหมไม่ตีกันขำๆทะเลาะกันขำๆแบบพอหอมปากหอมคอสนุกสนานได้โต้วาทีกันหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ยสนุกมีสีสันดีแต่ช่วงเวลาที่สุขแฮปปี้ที่สุดที่ได้อยู่ร่วมกันคือช่วงประมาณกลางสัปดาห์ ปลายสัปดาห์อาจจะมีแบบถกเถียงกันด้วยเรื่องต่างๆแต่ว่าไม่จริงจังนะเหมือนเป็นการโต้เถียงกันเฉยๆแต่เป็นการโต้เถียงในเชิงที่แบบ กระชับมิตรน่ะ <laughs> งงไหมเป็นการโต้เถียงกันเอาความคิดความเชื่อความอะไรต่อมีอะไรที่ต่างฝ่ายต่างมีมาคุยเปิดอกซึ่งกันและกันคล้ายๆอย่างนั้นน่ะแล้วก็ถูกผิดประการใดไม่สนใจแต่เหมือนเป็นการเถียงกันเพื่อเรียนรู้อีกฝ่ายมากกว่าเรียนรู้อะไรร่วมกันเพิ่มเติมมากกว่า บางคนอาจจะเพิ่งแต่งงานหรือเปล่า <laughs> แต่บอกเลยว่าความรักสดใสนะ ต่อไปเนี่ย จะอยู่กันได้ค่อนข้างดีอ่ะมันจะ ตราบใดที่มีความเอื้อเฟื้อต่อกันเพราะว่าไพ่6เหรียญหมายถึงการให้ความเอื้อเฟื้อการอนุเคราะห์ซึ่งกันและกันถ้าหากช่วยเหลืออนุเคราะห์ซึ่งกันและกันอยู่เรื่อยๆเนี่ยความรักมันก็จะยั่งยืนความรักมันก็จะไปได้ดีแล้วก็จะไปได้ยาวๆเลยนะ เมตตาต่อกันอนุเคราะห์กันถึงเวลาก็มีของขวัญของฝากมาหากันมาให้กันด้วยอะไรอย่างเงี้ยตามภาษา สามีภรรยาตามภาษาคนสร้างเนื้อสร้างตัวมีครอบครัวเนาะมันก็ต้องเมตตากันเยอะๆนิดนึงถ้าเมตตากันแล้วเนี่ยสบายอยู่กันได้ยืนยาวเชียวแหละ ชวนกันไปทำบุญบ้างก็ได้นะ ใช้ได้เลยแหละอันนี้สำหรับคนที่แต่งงานแล้วนะจ๊ะโอเคเรียบร้อยจ้าสำหรับคนเกิดวันเสาร์ โอเค ชอบนะกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ได้นะจ๊ะเป็นกำลังใจให้แม่หมอนะให้ทำคลิปให้เปิดไพ่กันต่อไป หรือถ้าอยากติชมอะไรแนะนำอะไร โอเคคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม Horo With Sis ด้วยนะจ๊ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ